ก็เล่าข่าวไปเนาะ เดี๋ยวนี้นี่มีมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ถ่ายคลิปนี่ก็ เป็นนักข่าวได้แล้ว บางที ผมเห็นคลิปใน TikTok บางที สื่อมวลชนนะ เฟซบุ๊ก TikTok ไอ จี Instagram หรือว่ามี Twitter Twitter ก็ไป มาเป็นประธานในการ เปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนการสื่อสารสาธารณะและสังคม แล้วก็เป็นกิจกรรม สานสัมพันธ์ ของสื่อสารมวลชนของจังหวัดมุกดาหารของพวกเรานะฮะ ก็ คิดว่า ตอนนี้ของ สาธารณสุขเราเนาะก็ รักรักษาอยู่สามโรคใหญ่ๆ อันที่หนึ่งก็คือโรค ซี ดี ซี ดี ก็คือ communicable disease โรคติดต่อนะฮะ อันที่สองก็เป็นโรค เอ็น ซี ดี non communicable non non communicable disease คือโรคไม่ติดต่อ โรคไม่ติดต่อก็พวกเบาหวานความดันอะไรโรคอ้วนโรคอุบัติเหตุทั้งหลายนะโรคจิตโรคจิตเวชทั้งหลาย เอ็น ซี ดี อันที่สามก็คือ infodemic โรคข้อมูลข่าวสาร บิดเพี้ยนอะไรทั้งหลายเนาะ เรารักษาอยู่สามโรคใหญ่ๆครับอันนั้นลุงพลท่านก็ดังเพราะโซเชียลนะใช่ไหมครับก็เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างเรื่องโซเชียลทำให้ดังอะไรประมาณเนี้ย มันก็โซเชียลสื่อสารมวลชน